สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสำหรับชาวธาตุดินเนาะเรื่องราวความรักของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งนะคะ ถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ ไปขึ้นพลังงาน Adreta of Fire นะคะ มีพลังงาน ห้าถ้วยนะคะ สามไม้เท้า The Star นะคะ แล้วก็มีพลังงาน เจ็ดถ้วยขึ้นมาเนาะ พลังงานที่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้ค่ะ น่าจะอยู่ในจุดของการที่มีโอกาสทางเรื่องราวของความรักนะคะ ที่รู้สึกว่าน่าจะมีการมาทักมาทายคุณในช่วงเวลานี้นะ เอ่อ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆก็อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆนะ พลังงานในคลิปนี้นะคะ มนมองว่าชาวธาตุดินเองอ่ะ คุณอยู่ในจุดที่มี passion นะ กับการที่จะทำตามเป้าหมายหรือว่าทำตามความสำเร็จของตัวเองค่ะ คือคุณเริ่มที่จะมีแนวทางในการที่จะทำสิ่งต่างๆมากมายหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ มันมีทิศทางของโอกาสการที่แบบอยากที่จะมีความหวังอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรู้สึกนะคะ แล้วก็มันมีความรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ ตัวคุณน่ะค่ะ เหมือนอยู่ในจังหวะของการรอคอยอะไรบางอย่าง เหมือนเป็นจังหวะของการรอคอยบางสิ่งบางอย่างเนาะ หรือเป็นความรักที่ต้องมีจังหวะการรอคอยบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ คือเรารู้สึกว่าบางคนอาจจะเป็นความรักที่มีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวเนื่องด้วยก็ได้เนาะ อาจจะเป็นความรักทางไกลแบบนี้ได้นะคะ คือเรามองว่าบางคนน่ะยังมีบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออมันยังติดอยู่ในใจ มันยังเป็นสิ่งที่เรายึดอยู่ในใจอะนะคะ มี มีความรู้สึกว่าบางเรื่องบางสถานการณ์ที่มันผิดมันพลาดไปแล้ว เราไม่สามารถที่จะปล่อยวาง หรือเราไม่สามารถที่จะให้อภัยตัวของเราเองได้ประมาณนี้ คือมันยังมีบางเรื่องที่รู้สึกว่าชาวธาตุดินเองอะคุณยังไม่ได้ปล่อยผ่านขนาดนั้นนะคะ ถามว่าพลังงานของชาวธาตุดินในช่วงเวลานี้เป็นยังไง มนว่าอยู่ในจุดของการเริ่มต้นมีการเรียนรู้ แล้วก็ เหมือนคุณมองหาคนที่มีทัศนคติ มีมุมมอง มีแนวความคิดที่ไปร่วมกันกับคุณได้ อืม คือไม่ใช่แค่แบบหน้าตาถูกใจ ตรงไทป์ตรงสเปคเท่านั้น แต่ยังต้องมีทัศนคติ มีแนวความคิดที่คุณรู้สึกว่าโอเคกับคุณด้วยนะคะ ทีนี้ไพ่ขึ้นพลังงานมี มีพลังงาน The Star เนาะ โอกาสเรื่องราวในเรื่องราวของความหวังอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีพลังงานที่เป็นรูปแบบที่เรารู้สึกว่าเหมือนผ่านกระบวนการ healing ผ่านการดูแลฟื้นฟูในเรื่องของจิตใจตัวของเราเองมาในสเต็ปหนึ่งมาในระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็ในตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณน่าจะรับรู้ได้ถึงพลังงานการแบบการเริ่มต้นที่จะมีความหวังอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาในความคิดในความรู้สึกแล้วประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะพลังงานเพิ่มเติมนะคะในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะ พลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะไพ่ขึ้นสองเหรียญนะคะ มี The Chariot มีพลังงานสองถ้วยค่ะ มีพลังงานราชินีถือเหรียญนะคะ มนมองว่าชาวธาตุดินในช่วงเวลานี้น่าจะอยู่ในจุดที่พยายามจะ balance เรื่องราวต่างๆ balance ชีวิตของคุณให้มันอยู่ในจุดที่มันลงตัวอยู่ในจุดที่มันพอดีอะค่ะ ถ้าก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเออมันไปไม่ถึงจุดนั้นสักที มันยังไม่แบบลงล็อกลงตัวหรือว่ามีเรื่องอะไรที่คุณต้องคอยบริหารจัดการ เหมือนว่าเวลานี้คุณจะเรียงลำดับ อืม การจัดลำดับความสำคัญในชีวิตอะไรต้องทำก่อนอะไรต้องทำหลังนะคะ แล้วก็มองหาโอกาส อืม ทางความรักที่ ที่โอเคประมาณนี้เนาะก็มนว่าในเวลานี้นะ ชาวธาตุดินนะมองหาคนที่คลิก คนที่ใช่ คนที่แบบมีอะไรคล้ายๆกันกับคุณ มีอะไรที่เหมือนกันกับคุณนะคะ คือไปกันต่อได้ในมุมมองที่จะพัฒนากันไปในทิศทางที่มีความมั่นคงมากขึ้น พร้อมลุย พร้อมที่แบบจะจับมือกันไปข้างหน้าประมาณนี้นะคะ มันว่าคุณเริ่มจัดสรรเวลาในชีวิตได้ดีขึ้นเนาะ คือหลายสิ่งหลายอย่างอะมันเริ่มลงตัวแล้ว มันเริ่มแบบ ต้องใช้คำว่าอยู่ในจุดที่ เอ่อ อยู่ตัวสมดุล balance work life balance มากขึ้น แล้วก็มันมีอะไรที่แบบ เออ เป็นไปตามแบบแง่มุมในแบบที่คุณคิดมากขึ้นนะคะ คือเรารู้สึกว่าคุณมองหาความสัมพันธ์ที่มันมีความมั่นคงแหละ ฉะนั้นอะไรที่มันอาจจะ ไม่ได้ตอบโจทย์ในตรงเนี้ย มนว่าคุณ คุณไม่ได้ไปโฟกัสมาก แต่ก็มนมองว่าถ้าเจอ ได้เจอกับความสัมพันธ์อะไรที่รู้สึกว่า เออ คลิกโดนใจใช่เลยแบบเนี้ย มนว่าคุณเปิดใจแน่นอนนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะ ลุยไปกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะคะ อันนี้พลังงานของชาวธาตุดินในช่วงเวลานี้เนี่ย มนมองว่า คุณไม่ได้กลัวว่าปัญหาหรือว่าอุปสรรคข้างหน้าจะเป็นยังไง จะมาในรูปแบบไหน คุณจะมีความเหนื่อยยากขนาดไหนนะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเคเลือกแล้วใช่แล้ว คุณก็รู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะลุยไปข้างหน้านะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรื่องราวนะคะ ดวงความรักสถานการณ์ความรักของชาวธาตุดิน ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นพลังงาน The Sun นะคะ มีพลังงานเก้าดาบ เด็กถือดาบ แล้วก็มีพลังงาน The Emperor นะคะ ขึ้นมาเนาะ ช่วงเวลานี้นะ มองว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของกรกฎาคมนะคะ คุณน่าจะแอบมีความกังวลอะไรไหมนะคะ หรือเป็นช่วงเวลาของการส่อง อ่า มีคนเข้ามาส่องคุณ คุณไปส่องใคร หรือว่ามันมี ข่าวคราวอะไรที่คุณได้ยินได้ฟัง มันอาจจะอยู่ในจุดที่แบบ อาจจะไม่ได้แบบ โอ้ ว้าว อะไรแบบเป็นข่าวดีแบบนั้น แต่มนมองว่า คุณอาจจะมีความกังวลกับอะไรบางอย่างเนาะ เพราะว่าน่าจะมีคนเข้ามา <laughs> ต้องบอกแบบนี้ น่าจะมีคนเข้ามานะคะ อาจจะมีทั้งคนที่อ่อนกว่า แล้วก็คนที่เขาอายุมากกว่าคุณก็ได้ คือจะมีบุคลิกลักษณะนิสัยอะไรบางอย่างที่เหมือนเด็ก แต่ก็บางมุมก็อาจจะดูแบบ มีภาวะความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้ใหญ่ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือมากกว่าก็ได้นะ แล้วก็มองว่า คนคนนี้เนี่ย เขามีมุมมองความสัมพันธ์ที่อยากจะอยู่ในจุดที่ control ได้ เออ อยู่ในจุดที่ไปกันต่อได้ คือมองว่าเป็นความหวังแล้วก็พลังงานการเริ่มต้นที่ดีๆนะคะ คือมันอาจจะมีเรื่องของความกังวลใจ มีเรื่องของความคิดมาก อาจจะเป็น ตัวคุณที่รู้สึกว่า เออ มัน มันรู้สึกว่า เอ๊ะ ยังไงดีนะคะ ในการที่จะเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้ หรือว่าในการที่จะเริ่มต้นแล้วไปต่อในเวที่รู้สึกว่า เออ โอเคต่อใจ อืม ก็ประมาณนี้เลย คือเรามีความรู้สึกว่ามันมีโอกาสของการเริ่มต้น แล้วมีโอกาสเข้ามาให้คุณได้เลือกสรร ทีนี้เนี่ย คุณเองอาจจะกังวลใจ เฮ้ย มันจะเป็นการเริ่มต้นที่สวยงามสดใสจริงไหม คือคุณประเมินคุณส่องอะไรดูเยอะมากนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะได้รับข่าวคราวอะไรบางอย่างเนาะ คือเรารู้สึกว่าคุณช่วงเวลาเนี่ย ต้องต่อสู้กับความรู้สึกความคิดของตัวเอง แล้วก็ต้องใช้ภาวะความเป็นผู้นำมีเหตุมีผลมาใช้ในการตัดสินใจนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานในครึ่งเดือนแรกกรกฎาคมนะคะ พลังงานความรักของชาวธาตุดินจ้า เหมือนยังติดอยู่กับอะไรบางเรื่องไหม กับสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าเออได้เดินออกมาแล้ว หรือว่ามันผิดมันพลาดอะไรไปนะคะ คือมันรู้สึกว่าต่อจากเนี้ยสถานการณ์เหล่านี้นะคะ ถ้าสถานการณ์ไหนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์หรือว่าพูดหรือดีลกับใครอยู่ที่แบบเรารู้สึกว่าเออมันไม่ใช่พื้นที่สำหรับเรา มันไม่ใช่ในเวที่เราจะสามารถพูดคุยหรือแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเราเองนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าบางปัญหามันถึงเวลาแล้วแหละ ในการที่จะต้องปล่อยวางหรือในการที่จะละทิ้งไปเดินหันหลังให้กับปัญหาหรือว่าบางความสัมพันธ์นะคะ อืม ทีนี้มองว่าอยู่ในจุดที่ชาวธาตุดินกำลัง ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ มีเรื่องราวเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับตัวคุณนะ มนว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำพาให้เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยในชีวิตของคุณนะคะ ในเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์นะคะ อืม มองว่าจะทำให้คุณรู้สึกได้ถึงพลังงานนะคะ การ healing การฟื้นฟู การปรับ ในเรื่องของจิตใจเนาะ สภาพจิตใจเราให้เราอยู่ในจุดที่มีความพร้อมนะคะ อยู่ในจุดที่เราแบบพร้อมกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือว่าเกิดความหวังอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนาะ อืม ประมาณนี้เลยนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณน่ะจะได้มีการเปลี่ยนแปลง แล้วมันไปอยู่ในจุดที่แบบว้าวมากขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย เราเริ่มเกิดความหวังใหม่ๆ มีความคาดหวังใหม่ๆเกิดขึ้นมาในความสัมพันธ์ได้ในระดับหนึ่งเนาะ คือเรารู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่ช่วงนี้คุณจะ shining ขึ้นมามากๆด้วยค่ะ หลังจากที่ตัดสินใจในการที่จะเดินออกจากสถานการณ์อะไรที่มันแบบไม่ใช่สำหรับตัวเรา ไม่ใช่พื้นที่ของเราแล้วนะคะ อืม ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ลักษณะเนาะ ความรู้สึกบรรยากาศทางความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณจะเป็นยังไงจ๊ะ แปดไม้เท้า สิบไม้เท้านะคะ มีไพ่ขึ้นพลังงานหนึ่งเหรียญ แล้วก็มีราชาถือไม้เท้านะคะขึ้นมาด้วย อู้ เรารู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่เดี๋ยวเร็วๆนี้ค่ะ จะมีการติดต่อสื่อสารนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับโอกาสอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ เร็วๆนี้มองว่าชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์เนี่ย คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารนะคะ ส่งข้อความ การโทร หรือว่าผ่านมาช่องทางใดช่องทางหนึ่งอะที่สามารถสื่อสารกับคุณได้ที่คุณใช้เป็นประจำนะคะ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าคุณกำลังจะได้รับการติดต่อจากใครบางคนนะคะ อืม เป็นโอกาสดีๆในเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์ มีคนบางคนเขาอยากจะหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นเรื่องราวดีๆให้กับคุณด้วย ทีนี้พลังงานมันเหมือนกับโอกาสความพยายามเนาะ การที่รู้สึกว่าเอออยากที่จะไปในเวที่แบบมันโอเคต่อใจประมาณเนี้ย เออ ไพ่ขึ้นมามีพลังงาน สิบไม้เท้านะคะ เรารู้สึกว่าเป็นการพยายามเพื่อที่จะ ไปต่อ พยายามเพื่อที่จะมีเวของการแบบว่าพยายามให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าไปตาม passion ตามเป้าหมาย ตามมุมมองที่ plan เอาไว้นะคะ ถามว่าความรู้สึกบรรยากาศในความสัมพันธ์ก็มีความพยายามกับความสัมพันธ์นี้ พูดคุยกันมากขึ้น หยิบยื่นโอกาสให้กันและกัน พูดคุยกันถึงความมั่นคง passion แล้วก็ มุมมองในการที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายความสำเร็จที่ plan ไว้นะคะ มองว่าต่างคนก็ต่างเป็นคนที่ทำงานเยอะนะ เอ่อ คนที่จะเข้ามาถ้าในช่วงครึ่งเดือนแรกมนก็มองว่าคุณทั้งคู่เป็นคนที่ทำงานเยอะ มีภาระ มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก็พยายามที่จะทำให้หลายๆสิ่งหลายอย่างมันแบบผ่านไปได้ด้วยดี อยู่ในจุดที่มั่นคง แล้วก็มีความ แข็งแรงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเนาะ อืม ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า ถ้าในส่วนของการ take action เนี่ยที่ชาวธาตุดินจะได้รับนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกกรกฎาคมนะ จะเป็นอย่างไรนะคะ อู้ไพ่ขึ้นพลังงานเด็กถือไม้เท้านะ มีสี่ดาบนะคะ Judgment แล้วก็มีพลังงาน Temperance นะคะ มีอะไรอีกไหมจ๊ะ The Moon นะคะ ถ้าในรูปแบบของการ take action นะ มนว่าคุณจะได้เห็นว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ มีการฟื้นฟูนะคะ คือมันมีช่วงเบรก ช่วงชะลอ มีการฟื้นฟู คือแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่นำมาพูดมาคุยกันนะมนว่า ค่อนข้างมีเข้าใจในเหตุและผลนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบ พัฒนาอย่างรวดเร็ว เพราะมันมีจังหวะของการต้องฟื้นฟู healing จิตใจด้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันบอกเลย คุณจะมีความรู้สึกว่าแบบว่า เออ คนคนนี้เขาเข้ามา เขาทำตามสัญชาตญาณ ทำตามความรู้สึกของตัวเอง แล้วมันมีทิศทางของการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นอยู่ในช่วงเวลานี้ อืม ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาไปกันต่อ เรามาดูกันว่า แล้วทิศทางล่ะ แนวโน้มล่ะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ถ้าในช่วงกรกฎาคมครึ่งเดือนแรกนี่นะ แนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์ จะเป็นไปในเวไหนหรือว่าเป็นไปในทิศทางไหนนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะไพ่ขึ้นพลังงาน สิบ เหรียญเลย มีพลังงาน หก ดาบนะคะ มีพลังงาน The World Queen of Swords นะคะ แล้วก็มีพลังงาน สี่ถ้วยนะคะ พลังงานในช่วงเวลานี้น่าจะอยู่ในจุดของการที่ เอ่อ มีความสำเร็จนะคะ มีความแบบว่า เอ่อ รู้สึกว่าคุณเริ่มที่จะมองและเข้าใกล้เป้าหมายมากยิ่งขึ้น อืม เรารู้สึกว่ามันมีพลังงานการ celebrate เกิดขึ้นนะคะ อาจจะ success กับเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่งในชีวิต คือเรารู้สึกว่าอย่างน้อยๆพลังงาน outcome ที่เกิดขึ้นน่ะ มันมีความเติมเต็มเหมือนกันนะ ปัญหาบางอย่างที่ก่อนหน้านี้ ถ้าชาวธาตุดินรู้สึกว่าโอ๊ย move on ไม่ได้สักที move on ได้ยาก move ได้แน่นอน แล้วก็รู้สึกว่าความชัดเจนในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาความเด็ดขาดชัดเจนมันมีการเกิดขึ้นอยู่ในช่วงเวลาตรงนี้นะคะ แล้วก็มีพลังงานของโอกาสทางความรักนะคะ มีพลังงานของ อ่า สิบเหรียญขึ้นมา เรารู้สึกได้ว่ามันเป็นพลังงานการเติมเต็มนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานความสุขที่เรารู้สึกว่า เออ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้ หรือว่า outcome ที่จะเกิดขึ้นทิศทางแนวโน้มค่อนข้างไปในเวที่มีการเติมเต็มความรู้สึกคุณได้ดีอะ เป็นพื้นที่ safe zone เป็นพื้นที่ปลอดภัย ให้ความรู้สึกว่า เออ มันเป็น feeling ที่ดีมากๆนะคะ คุณไม่ได้รู้สึกว่ามันขาดอะไรค่ะ มันมองว่าถ้าในตอนเนี้ยมี choice เยอะใช่ไหม เปิดมาเป็นพลังงานตอนแรกนะคะ ที่เป็นเจ็ดถ้วยเนาะ มันมองว่าถ้า choice ไหนเนี่ย choice อ่า ใช่หรือไม่ใช่ อืม คือคุณรับรู้ได้ แล้วก็ถ้าอะไรที่ไม่ใช่จุดที่สำคัญจริงๆ มนว่า เอ่อ ในช่วงเวลานี้คุณจะไม่ได้ไปโฟกัสเลยนะคะ คือคุณจะไม่ได้ให้ความสำคัญมากถึงขนาดนั้น คือมองหาแล้วก็มองหาสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ตอบโจทย์จริงๆ ประมาณนี้นะคะ อืม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานเพิ่มเติมนะคะ พลังงานเพิ่มเติมในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ ไพ่ขึ้น Temperance นะคะ มีไพ่ The Devil นะ ไพ่ขึ้นพลังงานสามถ้วย Wheel Fortune แล้วก็มีไพ่ขึ้น The Chariot นะคะ มองว่าก็เป็นทิศทางของในเวของการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นจริงๆนะคะ อยู่ในจุดของทิศทางที่จะมีการปรับเปลี่ยนแล้วหลายๆสิ่งหลายอย่างมันดีขึ้น หลายๆสิ่งหลายอย่างมันโอเคขึ้นน่ะ คือเรามองว่าชาวธาตุดินนะคะ คุณมีแรงดึงดูด มีเสน่ห์ มีความน่าค้นหาในช่วงเวลานี้ หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณตั้งไว้มันมีพลังงานการ celebrate จริงๆ คุณจะได้มี connection อะไรที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีการวางแผน วางแผนในสิ่งที่เป็นไปในทิศทางที่ใกล้เป้าหมายมากขึ้น รวมถึงโอกาสจังหวะช่วงเวลาของคุณกำลังจะมาแล้วนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ คือรู้สึกว่าเป้าหมายทางความรักของแต่ละคนอาจจะมีความแตกต่างกันเนาะ แต่มนก็มองว่าเออชาวธาตุดินน่าคุณน่าจะได้มีโอกาสอะไรดีๆเนาะ ขอดู energy พลังงานให้กับชาวธาตุดินหน่อยค่ะ เป็นอย่างไร ไพ่ออกมาบอกว่าช่วงนี้รีแลกซ์ผ่อนคลายได้นะคะ คุณสามารถที่จะ control เรื่องราวชีวิตของตัวเองให้เป็นไปในแบบที่เราต้องการได้ คุณ control ตัวคุณเองได้นะกับ story เรื่องราว ถ้าเราอยากจะให้ชีวิตเราเรื่องราว story ความรักหรือว่าในเรื่องต่างๆเป็นไปในทิศทางไหนเราก็สามารถที่จะกำหนดมันได้นะคะ ปัญหาทุกๆอย่างมันมีจุดจบนะ มันไม่ได้แบบว่าอยู่ไปตลอดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับชาวธาตุดินนะ เรามาดูลัคนาราศีกันนะคะ ชาวราศีกุม ราศีกรกฎ มีชาวราศีตุลนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ สามารถรับชมหรือรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับตัวคุณก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้เนาะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ